ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะวันนี้ฮะหมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปผจญภัยในดินแดนสีชมพูสุดฟรุ้งฟริ้งของพี่สาวที่เขากำลังดังตอนนี้ ใช่แล้วฮะเราจะเข้าไปในดินแดนของพี่สาวบาร์บี้ เรียกผมว่าแฟรงค์บี้ แล้วพี่เราก็จะกลายเป็นล็อกบี้ เราจะกลายไปเป็นตุ๊กตาบาร์บี้สุดฟรุ้งฟริ้งเข้าไปอยู่ในเมืองสีชมพูกันฮะ มันจะบันเทิงขนาดไหน มันจะมีคิมิโนโตะบาร์บี้มาโจมตีเราหรือเปล่า ไปดูกันเลย โอ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกพี่วันนี้หมาจะพาลูกพี่มาเจอคนดัง
ใครสิ
คนดังที่ตอนนี้เขากำลังมีหนังอยู่เขา popular มากพี่ล็อกดูจากบ้านสีชมพูแล้วเดาไม่ได้เหรอ
โอ้ฉันพอจะนึกออกแล้วเขาจะต้องเป็นคนที่ชื่อบาร์บี้แน่นอนเลย husky
ใช่แล้วพี่ล็อกก็คือเจ๊ตุ๊กตาสุดสวยบาร์บี้
ว้าว
วันนี้เราจะไปเยี่ยมเยือนเขาพี่ล็อกไปกันเถอะ
ลุยเลย husky แกไปก่อนเลย
ใช่ได้ค่ะฉันบาร์บี้เองฉันถูกจับตัว oh no พี่เราก็ต้องไปช่วยเจ๊บาร์บี้
เทบาบูนั้นถูกจับตัวไป husky แล้วเข้า
โอ้โห เราต้องแบบว่าฝ่าดงพงไพรเหรอพี่เหรอ
ใช่แล้ว husky ลองลงไปข้างล่างดูไหม
พี่ลองเสีย
โย่มีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วย husky เก็บไปก่อนจะได้เอาไปขาย
โอ้โห เราต้องทุบท่อแอร์ด้วยพี่ล็อกโปกปากโปกปาก
เอาจมูกเคาะไม้
นินนะทุบโปกปากโปกปาก
บกบักบกบักโอ้ husky โอ้โอ้ no husky ตรงนี้เราต้องกดให้ทางมันออกมาใช่ไหม
ว้าวบันไดเยอะ
<laughs>
เฮ้อปีนขึ้นบันไดไปหมาจะต้องไปช่วยพี่สาวบาร์บี้หมาจะไปขอลายเซ็น
ของโปรดแกอีกแล้วน้ำไง
เย้ยพี่ล็อกเสื้อมันหายได้ด้วยเราต้องรีบปีนบนเสื้อ ทุกคนพี่ล็อกตัวเย่
ไอ husky
ลูกพี่มาเจอกระเป๋าบาร์บี้
เก็บเลย husky เราอาจจะเอาไปแลกของรางวัลได้ท้ายเกม
สุดยอดไปเลยพี่ล็อกซื้อปืนไหมอะ
เท่าไหร่วะ ไม่เป็นไร
เย้ยเราต้องกระโดดโอ้โหกระโดดไปบนเตียงของบาร์บี้
โอ้โหแล้วเราไม่ถอดรองเท้าแล้วเราขึ้นเตียง husky เราเป็นเด็กไม่ดีนะเนี่ย
พี่ล็อกหมาไม่ไปเจอบาร์บี้แล้วเรานอนกันดีกว่าพี่ล็อกเตียงน่านอนมากเลยอะ
มันจะดีนะ husky ช่วย
เจ้ย ข้างหน้ามันเป็นบาร์บี้ปีศาจนี่นะพี่ล็อกหน้าเหมือนพี่ล็อกเลย
ไอ husky มันจะมาหน้าเหมือนฉันทุกตัวได้ยังไงวะเนี่ย
oh no บาร์บี้ปีศาจพี่ล็อก
หรือว่านี่จะเป็นต้นตอคนที่จับตัวบาร์บี้ตัวจริงไป
เราจะต้องไปกดปุ่มเปิดท่อแอร์แล้วก็หนีไปในช่องแอร์แบบผีช่องแอร์พี่ล็อก
<laughs> เตรียมตัวตายกันได้เลยเพราะ husky กับลูกกระจอก
พี่ล็อกเจ๊บาร์บี้คนนี้เสียงน่ากลัวมากเลยอะ
เสียงเขาคุ้นๆนะว่าไหม
เสียงเขาเหมือนปีศาจนางเงือกเลยว้าวพี่ล็อกดูข้างหลังเสีย
โอ้ต้องกดตุ่มกันไม่ได้กดตุ่มกดตุ่ม
Oh no หมาโดนเจ๊เขาจับตัวพี่เหรอ
โอ้ฉันเฉียดฉิวเส้นยาแดงผ่าน 7.5 เลย
เจ๊พี่สาวบาร์บี้เหยียบ husky มากลัวพี่เหรอ
ทำไมตาเขาแดงก่ำขนาดนั้นแมงหวี่เข้าตาเปล่าวะ
หรือว่าเขาแอบมองคนอื่นอาบน้ำเขาก็เลยตาแดงตากุ้งยิงกับพี่เหรอ ไปกันต่อดีกว่าพี่ล็อกเราต้องไปช่วยเจ๊บาร์บี้ตัวจริงที่เสียงแบบว่านุ่มนวลกว่านั้นน่ะ
นั่นดิคนนี้เขาน่าจะกินน้ำผึ้งมะนาวสัก2แก้วนะ husky โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้นี่มันรังปีศาจชัดๆเลย husky
พี่ล็อกมันมีที่แบบนี้ในบ้านบาร์บี้ได้ยังไง
นั่นนะเจ husky โอ๊ยฉันอยากไปเอา item มาฉันหิว
พี่ล็อกมันเดินได้แล้วว้าวสุดยอดไปเลยพี่ล็อก
ว้าวแผ่นไม้ล่องสหน
พวกเราเป็นสายหิว item อยู่แล้ว
แน่นอน ไอ้ husky มันมีไม้ดักควายอยู่ระวังนะ
เจ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไฟเขียวกับไฟแดงอ่ะกฎจราจรว่าไง husky
ไฟแดงแปลว่าไปไฟเขียวแปลว่าหยุดพี่ล็อกไปเลย let's go
ทุก
เฮ้อ
มันสลับกันว่าไอ้ฟ้าไอ้บ้า
มันต้องไฟเขียวไปไฟแดงหยุดเหรอ
เออดีว่ากฎจราจรบ้านแกเหรอไฟแดงให้ไปอ่ะ
husky เป็นหมาเราไม่รู้จักกฎจราจรพี่ล็อกเรานั่งอยู่บนรถน่ารักให้พ่อแม่พาไปเที่ยว
ลืมไป husky มันข้ามถนนไม่เป็น
ถนนคืออะไรไม่ต้องข้ามให้เจ๊เจ๊อุ้มข้ามไป
ชีวิตสะดวกสบายเหลือเกินนะแกโอ้ husky ประตูกลมันปิดใส่หน้าฉันเนี่ยมาเร็วเข้า
โอ้โนนี่มันกำแพงหมูสับพี่ล็อกถ้าเราโดนเราจะแบนเป็นหมูสับหมูแผ่นเลยนะพี่ล็อก
แกอยากเป็นแบบ อะไรวะเนี่ยโดน
no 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 อย่าทำ husky
บาร์บี้ไม่มีผม
พี่ล็อกหมาหิวกระเป๋า
เออฉันก็อยากได้กระเป๋ากระเป๋ายี่ห้ออะไรชาแนลดีออหรือเปล่า
ยี่ห้อบาร์บี้พี่ล็อก
เฮ้ยอ๋อจังหวะนี้แหละอ๋อโน่
ไว้พี่ล็อกมาถึงก่อนพี่ล็อก
เฮ้ย
ทุกคนพี่ล็อกกับเบคอนตุ้ยเย่
ด่า
ปีนบันสไดหนีออกไปกันเถอะลูกพี่
โอ้อะไรเนี่ย husky เราต้องมาเป็นทำหน้าที่เป็นช่างไฟกันอีกแล้ว
โอ้เราจะต้องมาปลดล็อกประตูกลเพื่อหนีออกไปพี่ล็อกนี่เลย husky จัดการให้แค่ชิงช่องเข้าไปทุกอย่างก็ราบลื่นพี่ล็อก
ปั่นไฟให้ระบบมันช็อตนี่ไง
ชิงช่องปุ๊บก็ช็อตปั๊บประตูก็เปิดปุ๊บพี่ล็อกสุดยอดไปเลยอะ
<laughs>
เปิดได้ด้วยอภินิหารแห่งชิงช่อง husky
ไอ้เส้นเหลืองๆนี่ฉี่หมาหรือเปล่าวะเนี่ย
ว้าวมันคือเส้น speed พี่ล็อก
ว้าวตื่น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 ไปแล้ว
ว้าว husky รวดเร็วดังสายฟ้าฟาด
เฮ้ย husky รีบไปไหนรอฉันด้วยสิวะ
โอ้โหห้องสีชมพูฟุ้งฟิ้งกับบาร์บี้ปีศาจที่หน้าเหมือนพี่เหรอ
เจ๊คนเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหปากดำตาก็ดำได้นอนมาไม่ได้วันๆหนึ่งเนี่ย
โอ้โนพี่เราก็ตัวปิวแล้วโดนพัดลม ทุกคนนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าบอกเขาอย่าบอกเขา
พี่ร็อคตุยเย่อะ
ไอ้แฟง
บะ
ไอ้แฟงตัวเย่
เฮ้ยพี่ร็อค FC รู้กันดีอยู่แล้วว่า husky เป็นสายตุยเย่แบบบุฟเฟ่พี่ร็อค
เออฉันก็จะเริ่มจะติดโรคแกมาแล้วเนี่ยปกติฉันเล่นเก่งนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้เราต้องมากดตุ่มเพื่อเปิดทางเดินด้วยพี่เหรอ
ใช่แล้วเราก็จะไปเอากระเป๋าด้วยเพราะเรานั้นหิวไอศเทม
นั่นไงกระเป๋าฟรุ้งฟริ้ง
กระเป๋าบาร์บี้นี่ limited edition หรือเปล่า
กระเป๋าบีบ้า
แบบ <laughs> เออบาร์บี้ดีละอย่าบีบ้าเลย
บีบ้าฟังดูน่ากลัวพี่เหรอ
อะไรวะเนี่ยบ่อออนเซ็น
ละกอยพี่เหรอ ลูกพี่หมาเห็นมุมซ้ายบนเขาบอกให้เรากด W ค้างเพื่อไปที่ท่อพี่เหรอ
โอ้จริงด้วยทำไมฉันตาถั่ว
จะ เดียวพี่เหรอ
ดี husky มันผ่านยังไงวะเนี่ย
นี่ไงพี่เรากด W ค้างไป
โอ้จริงด้วยเตือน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 แน่ลงท่ออย่าปลอดภัย
พี่เราเข้ามาในบ้านบาร์บี้แล้วเราบินได้ได้ไงเรากลายเป็นนินจาจอมยุทธฮ่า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 เลยเหรอ
ใช่แล้วเราได้พลังพิเศษมาตอนไหนวะ husky โอ้
ว้าวเราจะต้องเอาแผ่นไม้ไปวางแผ่นเหล็กไปวางเพื่อเดินพี่เหรอ
ฉันว่าเอาแผ่นไม้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่างเช่น
เอาไปฟาดหน้าพี่ลองหนินนี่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 
ไอ้ husky เดี๋ยวนี้มันไม่ปากแจ๋ว
พี่ลองมาทำหล่น
<laughs> เอาอันใหม่ดิมันมีตั้งหลายอัน
ลูกพี่มันหยิบได้เรื่อยๆไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นเลยพี่เหรอ
ดีแล้ว husky
มาทำหล่นอีกแล้วพี่เหรอ
ไอ้แฟรงค์
หนินเนี่ยพี่ลองหมาใช้วิธีกระโดดเลยก็ได้นี่นา
โอ้จริงด้วยฉันไปเอากระเป๋าด้วยคน
แล้วเราจะเลียงแผ่นไม้ทำไม
เราโดนดักควายยังไงล่ะ husky ครั้งนี้หนีไม่รอดแน่นอน <laughs> พวกแกจะต้องตัวเย่
โอ้โนพี่ล็อกเขาจะโจมตีเราด้วยรองเท้าส้นสูงบาร์บี้สุดน่ากลัว
เราต้องสวนไปด้วยบาซูก้ารองเท้าส้นสูงโอ้ยิงไม่โดนว่ะ
หนินแน่
husky ฉันยิงไม่โดนสองรอบ
ลูกพี่หมายิงโดนแต่เขาเข้าใกล้ husky มาแล้วมากลัว
โอ้ no โอ้ no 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 no
หนินแน่เจ
husky ฉันยังยิงไม่โดนเลย
ระหว่างที่พี่ล็อกต่อสู้หมาจะมาสำรวจบ้านตุ๊กตาบาร์บี้ตรงนี้
โอ้ husky เรียบร้อยแล้วฉันยิงจนเขาแตกเป็นผุยผงแล้วเรียบร้อย
พี่ล็อกบ้านตุ๊กตาบาร์บี้ตรงนี้มีการบูชายัญนูบด้วยมากลัว
โอ้นอนนบที่น่าสงสาร
ลูกพี่เราเพ่นกันดีกว่าบาร์บี้ปีศาจคนนี้น่ากลัวหมอ
รีบไปเออะกินตุตุบาร์บี้เล่นของด้วยเนี่ย
เขาจะจับเราทำเป็นบาร์บี้แน่ๆเลยพี่ล็อกหมาไม่อยากเป็นบาร์บี้หมาเป็น husky ดีแล้ว
ก็จะเอาเราสองคนไปทำตุ๊กตาวูมอง
วัวมองคืออะไร
วูดูไง
เฮ้อ พี่เหรอ
ติดพัดลมกับพัดลมมันเป่าเร็วเข้า husky ไปเร็วเข้า
มาเดินออกมาจากตรงนี้ไม่ได้
มอบเถอะ husky
ฮือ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 ครั้งนี้เลยลูกพี่จับตาจับตูดู
เอาจริงนะ husky
จ้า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 ลูกพี่ว้าว husky ผ่านรัวๆพี่เหรอพี่เรามามีความลับบอกสีแดงมันเหยียบได้อะ
ทำไมแกไม่บอกพวกนี้เลยอะ husky
ก็หมาเพิ่งลองเหยียบไปอะพี่แล้วมันเป็นแบบว่า ที่ยืนธรรมดาพี่เราไม่ใช่เลเซอร์
เอาจริงแล้ว husky ต่อจากนี้ไปจะไม่มีคำว่าตุยเย่อีกแล้วจะไม่ได้เห็นแล้วฉันกับแกจะไม่ตุยเย่ใช่ไหม
มังอะ
<laughs> มังคืออะไรวะ
เฮ้ยลูกพี่ด้วยสายตาแห่ง husky หมาเห็นกระเป๋า
โอ้ยเขาอุตส่าห์เอามาซ่อนตรงนี้ให้มันแนบเนียนไปกับวอลเปเปอร์แล้ว
เฮ้ยไม่มีอะไรซ่อนพ้นสายตาแห่ง husky
ถูกต้อง
ยิ่งเป็นเรื่องของกินไม่มีทางซ่อน husky ได้ต่อให้พี่ล็อกพยายามซ่อนช็อกโกแลตไว้ในกระเป๋าหมาก็รู้
เอ้ย รู้เยอะแล้วเนี่ยไอ้หมารู้เยอะ
Joy of s b อีกแล้วพี่เหรอ
โอ้ยอันนี้ดูยากนิดหน่อย husky
มันยึกยึกยักยักงึกงึกงักงักด้วยพี่เหรอ
มันยืดยืดหดหดยึกยือยือยึกยึก
ว้าวทุกคนพี่ล็อกตัวเย่ husky ไปก่อนแล้ว bye bye
ทำไมแอร์มันร้อนๆมา husky
ลูกพี่หัวร้อนเหรอ
เอ้ยจะไม่ได้
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารนี่ husky มาทุบช่องแอร์ร้อนนะ
husky แกเก็บกระเป๋ายัง
มาเก็บตั้งนานแล้วพี่เหรอ
โอ้โหมันมีการเยาะเย้ยทำเสียงสูงด้วย
ลูกพี่ยังติดอยู่ตรงนั้นอยู่อีกเหรอฮะทุกคนดูพี่ล็อกผีหลอกเดินบนอากาศได้ด้วย
เอ้ยลิฟต์แกกับลิฟต์ฉันมันมาไม่พร้อมกันบอย
Let's go
กระทืบท่อด้วยปัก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 
กระทืบลงไป เจ้ยมีบ่อลาวาในบ้านบาร์บี้ด้วยเราต้องไปกดปิดระบบพี่หรอก
ว้าวของโปรดแกเลย husky ซอสมะเขือเทศ
นี่เลยปิดระบบโดยการชิงช่องใส่
ทำให้ไฟช็อต
นี่ไงพี่ล็อกโอ้โหชิงช่อง husky ได้ผลจริงด้วยอ่ะ
สุดยอดนี่ฉันแก้ไฟเคยเรียนช่างไฟมาก่อน
เฮ้ยหมาไม่ต้องเรียนชิงช่องก็พอแล้วมาชิงช่องเยอะหมาเริ่มเปลี่ยนเป็นปวดขี้แล้วพี่ล็อกทำไงดีอะ
นี่แหละ <laughs> อ่ะบอลเนี่ยโล่งๆจัดไป husky
ขี้ลงบ่อเราอะ
<laughs> ให้บาร์บี้มาเก็บโทษฐานที่ขังเราไว้ในบ้านปีศาจ
พี่เราต้องไปช่วยบาร์บี้ตัวจริงต่างหากตัวจริงโดนขังไว้ตัวที่เราเห็นเป็นบาร์บี้ปลอมพี่หรอก
นั่นน่ะสิป่านนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ
ตัวที่เราจำเป็นบาร์บี้ใจร้ายตาแดงพี่ล็อกบักกัว
ตัวที่เราเจอนี่ชอบนอนดูซีรีส์ถึงตี 3เป็นไงตาแดงก่ำเลย
แถมเสียงเขาน่ากลัวมากด้วยพี่ล็อกเหมือนไม่ได้กินน้ำ3 ปี
เออเสียงเขาแปลกๆนะเหมือนคนแถวนี้เลยว่ะโอ้นี่มันลูกสมุนของบาร์บี้ evil
Oh no บาร์บี้ปีศาจตัวจิ๋ว3 ตัว
แล้วต้องสับขาหลอกล็อกหลบแบบดิจิตอลเน่ฉันมาโจ๊กกับนี่แหละของเล่น
Oh no พี่ล็อก
อ๋อ no husky เขาตีแล้วเราเดินช้าด้วยอย่าโดน ตี
Oh no มาเจ็บ
husky จังเลยจ้ะ husky จังเลยจ้ะ
Oh no พี่สาวบาร์บี้อย่าทำ husky husky หิว item ขอเอากระเป๋าก่อน
อ๋อ no มีกระเป๋าด้วย husky จะเก็บไม่ทันไม่
พี่ล็อกมากำลังจะ เจมาผ่านพี่ล็อกมาเก็บกระเป๋าได้ด้วย
husky จะเหลือเลือด1 มิลยุงกัดก็ตุยเย่แล้วเนี่ย
พี่ล็อกดูเลือดบนหัว husky สิ
พอกันเลย
กดตุ่ม
<laughs> กดตุ่มเปิดพัดลมเบอร์3ประหยัดไฟ
กดไปทำไม
นี่ไงให้พัดลมมาทำงาน
พี่ล็อกล่วงไปแล้วทุกคน เฮ้ย husky สู้ชีวิต husky จะต้องรอดให้ได้ภายในครั้งแรกพี่ล็อก
แทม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 
แบบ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 
อะไรอ่ะ
ดูดูดู ดูดูดู
husky
ลูกพี่ตัวเย็นเหรอ
รัวๆเลยว่ะ husky
ไหวพี่เรามาถึงข้างบนแล้ว
อ๋อรอด้วย ในที่สุดก็ผ่านอย่างหล่อเท่ไม่ตัวเย่แม้แต่ครั้งเดียวเฮ้ย
ใช่เหรอ
เอ้ยน่า husky เชื่อฉันเถอะ
ลูกพี่ทำไมหมาไม่ลื่นลงไปอ่ะ
แกไม่ได้กระโดดโอ้โหฉันหัวกระแทกจำชื่อแม่ไม่ได้แล้วเนี่ย
หมาอยากลื่นบ้างพี่ล็อกทุกคนดูดิ husky เดินลงไม่หล่อเท่เลย
โอ้โห husky นะที่น่าสงสารไม่ได้เล่นสไลเดอร์
ลูกพี่หมาสงสัยเล็กน้อย
อะไรอีกอะ
ทำไมบ้านบาร์บี้บันไดมันเยอะขนาดนี้นี่มันสูง189ชั้นหรือไงอะพี่เหรอ
นั่นน่ะสิ husky นี่มันไม่ใช่บ้านบาร์บี้แล้วเหรอนี่ อะไรวะเนี่ย
เย้ยเราต้องแบบว่าห้อยโหนข้ามผ่านบ่อลาวาพี่หรอก
โอ้โหกำลังแขนต้องได้นะเนี่ยไม่งั้นตกลงไปตุยเย่
เฮ้ยพี่ล็อกเชื่อมัน husky อย่างเรานี่เลยโอ้โหดูท่าซะก่อนพี่ล็อก
<laughs> โอ้ husky แล้วเราจับอะไรเหมือนเรากุมหัวเราปวดหัวนะเนี่ย
พี่ล็อกหมาใช้หูในการหนีบพี่ล็อก
นั่นดิถ้าเราหัวจะปวดมาก
ว้าวถึงที่หมายโดยสวัสดีลูกพ่อ
สวัสดีรูปภาพไปเลย
เย้ยพี่ล็อกเรามาอยู่ในเมืองที่ไหนก็ไม่รู้
husky แกมองไปตรงนู้นดิเห็นอะไรไหม
ตรงนู้นคือตรงไหน
ด้านซ้ายนู่นน่ะ
ด้านซ้ายคือซ้ายไหน
ช่างมันเถอะ husky ไปต่อเลยดีกว่า
เฮ้อนินเนี่ยหลบหลีกว้าวกระเป๋า
กลวยจราจรเนี่ยแค่โดนก็ตัวเย่แล้วเนี่ย
ทุกคนไปลองนับกันดูแล้วคอมเมนต์มาบอก husky หน่อยฮะว่าหมากับพี่แล้วใครตัวแย่เยอะกว่ากันน่ะ
ไม่ต้องนับหรอกฉันนับให้เกมนี้ฉันตัวเย่เยอะกว่าแกแน่นอน husky
เย้ยตรงนี้มันเป็น speed ด้วยพี่หรอก
นั่นไง husky ฉันเจอแล้ว husky
ว้าวนั่นมันปีศาจนี่นะโอ้ในที่สุดทุกคนก็มาถึงช่วยฉันด้วยนะคะฉันอยู่ในกล่องนี่ไม่น่ารักเลยมันไม่บาร์บี้เลยมันไม่สีชมพู
ยังจะมาโกงสีชมพูอะไรอีกเจ๊บาร์บี้
เจ๊บาร์บี้เขาไม่ชอบกงเพราะมันสีไม่ชมพูเหรอ
หมายความว่าถ้าโกงสีชมพูเขาก็ยอมถูกขังใช่ไหมเนี่ย
โถเจ๊บาร์บี้ที่น่าสงสารเราต้องไปช่วยเขาพี่ล็อกหนินเนี่ยหุ่นยนต์บาร์บี้น่ากลัว
ว้าว husky ยิงไม่โดน
เบอร์ลูกพี่หมาเห็นร่างที่แท้จริงของเขาแล้วเขาเป็นหุ่นยนต์นี่เอง
เร็วเข้า husky รีบๆกำจัดเขาเร็วเข้า
เย้สำเร็จแล้ววู้ฮู้สุดยอดเลยค่ะซุปเปอร์แฟรงค์กับลูกกระจอกรีบขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วหนีไปกันดีกว่าค่ะ
เจ๊บาร์บี้เข้าใจอะไรผิดเปล่าไอ้แฟรงค์มันลูกกระจอกผม
อ๋อโอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะมาทางนี้แล้วค่ะเนี่ยดูสิคะกระโดดแล้วเต้นลอยอยู่พี่ล็อก
เจ๊
เจ๊บาร์บี้กระโดดท่าอย่างนั้นก็ได้เหรอฮะ
หยองแหยงหยองแหยงมาก
เฮ้ยอย่ามาบูลลี่สิคะคนสวยโดดท่าไหนก็สวยเพราะฉันคือบาร์บี้
โอเคโอเคเจ๊คือบาร์บี้ผมเข้าใจแล้วครับไม่ต้องย้ำก็ได้ครับ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์สีชมพูของบาร์บี้ไปเลยค่ะ
<laughs> ดูท่าขึ้นคอปเตอร์นะหัวก็ไปติดใต้
พี่ล็อก เราลืมเจ๊บาร์บี้หรือเปล่า
เอานี่ไงเขาติดสอยห้อยตามคอปเตอร์เรามาแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
พี่ร็อคเจ๊บาร์บี้ซ้อนกันสองตัวหมากลัว ฮูเร่ฉันออกมาได้แล้วฮูเร่ นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยวันนี้ภารกิจหนีออกมาจากบ้านของบาร์บี้ปีศาจแล้วก็ช่วยบาร์บี้ที่ตอนนี้เพี้ยนไปแล้วออกมาได้อย่างสำเร็จนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย